สายฟ้า หนูขึ้นไปทำอะไรบนนั้นลูก ที่นอนใหม่พี่สาย วิวก็สวย ลมก็เย็นดี ฟินสุดๆค่ะ เป็นคู่พี่น้องซุปตา ขวัญใจพี่ป้าน้าอาไปแล้ว สำหรับฝาแฝดสุดหล่อ สายฟ้าพายุ ไม่ว่าจะทำกิจกรรมอะไร ก็มักจะมีมุมน่ารักน่ารักมาให้แฟนคลับได้ยิ้มตามตลอดค่ะ ล่าสุดเป็นคิวของพี่สายฟ้าที่มาเรียกรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะ ในความซนของเจ้าตัวที่ขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ นอนเกาะกิ่งไม้ ทำท่าชิลๆสบายไปซะงั้นค่ะ จะน่าเอ็นดูขนาดไหนไปรับชมที่คลิปนี้กันเลยค่ะ
ไปดูมังกี้เลยพี่เด็กปลาพี่หลา จากกบาล ไปดูมังกี้เลยพี่เด็กปลาพี่หลา จากกบาล
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ